ถือเอาวันครูพฤหัสบดี สิบสี่ มีนาคมเป็นฤกษ์ดีจัดพิธีใหญ่ครอบครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของพวกเรา ชาวครอบครัวช่อง สาม ปีนี้คึกคักเช่นเคย ทั้งผู้บริหารผู้จัดผู้กำกับผู้เขียนบท นักแสดงรุ่นใหญ่กลางเล็ก และผู้ประกาศข่าว พร้อมหน้าพร้อมตามาร่วมกันไหว้ศาลพระพรหมและพระภูมิเจ้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้า จากนั้นก็เข้าสู่พิธีครอบครูอันศักดิ์สิทธิ์ของคนบันเทิง เสริมความเป็นสิริมงคลให้การงานมั่นคงก้าวหน้า และกระชุ่มกระชวย ในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาอย่างไม่ขาดสายต่อไป ที่แฟนช่อง สาม เตรียมรอรับสิ่งดีๆ และเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นที่หน้าจอช่อง สาม กันเอาไว้ได้ตั้งแต่นาทีนี้เลยค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วครับที่ได้มามีโอกาสร่วมงานครอบครูกับทางช่องสามนะครับก็ถือว่าในส่วนตัวเนี่ยคือนักแสดงเนี่ยจะเป็นงานหนึ่งในงานศิลปะนะครับที่ที่ต้องมีครูบาอาจารย์ในการที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาสั่งสอน ซึ่งจะเป็นสิ่งที่จะสร้างอาชีพให้กับตัวเราในการเลี้ยงชีพต่อไปเพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยครับแน่นอนที่สุดดาราก็จะต้องมาไหว้ครูแบบนี้ ซึ่งเป็นพิธีที่ดีมากก็ขอบคุณมากครับ
ก็รู้สึกดีครับได้มาเจอเพื่อนๆแล้วก็ได้มาเข้าพิธีด้วยครับผมก็ปีนี้ก็เต็มที่ครับกับละครที่ที่ได้รับมาครับก็จะพยายามทำให้ดีดีที่สุดครับ
ครั้งแรกครับตื่นเต้นมากรู้สึกแบบเป็นเกียรติที่ได้มาครอบครูรู้สึกแบบมีความขลังอยู่ในงานครับ
ครับ
มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะก็รู้สึก ทุกอย่างดูยิ่งใหญ่ค่ะใช่แล้วก็คนมาเยอะมากด้วยค่ะวันนี้
ครับก็นั่งสมาธิมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตั้งใจที่จะมาวันนี้อยากจะ เผื่อว่าละครมันจะได้ดีๆเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะ on air แล้วนะ
ใกล้มาก
ก็เป็นเรื่องของเราก่อนไงก็ขอเผื่อน้องๆด้วย
ใช่ค่ะแล้วด้วยความที่ว่า on air น้อยก็คือ
สามอาทิตย์
สองอาทิตย์เองค่ะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพี่มิวแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องคือเร็วมากเลยค่ะ
ใช่ก็อยากให้ติดตามกัน
ขอให้ประสบความสำเร็จเนอะเพราะว่าสุภาพบุรุษจุฑาเทพเราเราก็ตั้งใจกันเต็มที่มากทุกกอง
และหลังออกจากโรงพยาบาลมาหมาดๆพระเอกหมากปรินก็ออกงานแรกมารับพรจัดหนักเสริมดวงในงานนี้ให้ตลอดปีนี้และตลอดไปไม่เจ็บไม่จนดังเปรี้ยงยิ่งกว่าเดิมค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นครับหมอให้ยังยังให้พักอย่าอย่าเพิ่งกระโดดอะไรอย่างนี้อย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งเอ่อเอ่อตีลังกาอะไรเยอะแยะไม่ได้เป็นละครบูด้วย ครับผมยกเว้นถ้าจะอุ้มนางเอกเนี่ยมันก็ อีกเรื่องหนึ่งฮะ
นี่ดีนะนี่เป็นพี่หมากคนเดียวถ้าเป็นพี่แบร์ด้วยนี่คือแบบ
ถ้าไอ้แบร์เป็นด้วย <laughs> เนี่ยชัดเลยชัดเลย
ซุปตาคู่นี้ยิ่งคึกคักชวนแฟนๆมารับบัตรฟรีซุปตาปาร์ตี้แจกพรุ่งนี้วันแรกที่อาคารมาลีนนท์ยาย่าซีริต้าอเล็กซ์และดาราอีกเพียบรอเจออยู่ค่ะ
ค่ะก็สำหรับงานบอลนะคะก็จะมีแจกบัตรฟรีให้ไปชมงานบอลกันนะคะที่อาคารมาลีนนท์ตอนบ่ายสามค่ะ
ครับผมบ่ายสามนะครับก็ถ้าใครอยากได้บัตรก็รีบๆมามาจองคิวไว้ก่อนครับพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่สิบ
ห้า
yeah.
และวันพรุ่งนี้นะครับห้ามพลาดนะครับกับละครเรื่องคุณชายธราธรตอนแรกครับใช่ไหมคะน้องพรีม
ใช่ค่ะ
ละครพี่ชายของพวกเราด้วยนะครับ
ทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วเจอกันหน้าจอช่องสามนะครับสวัสดีครับ